เพิ่นจะมาให้ปู่ อ่าบ่ต้องกลับตรงๆนั่น
ไม่ต้องกลับพวก
หือ
นี่
นี่
เออ
ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่าทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ วันนี้เราเดินทางมาตามแนวทาง ของปู่ฤาษีที่วังจอกหลอกเด้อพี่น้องเด้อ
ใช้ประกาศ
เนาะเอามื้อนี้มาติดตามรับชมรับฟังนำกัน
สายไหนไหนก็ตาม
เนาะ อ่าว่ารัฐบาลไทย
ฟังเฉพาะ
ว่าเพิ่นจะปล่อยมื้อนี้พี่น้องสองคู่ เนาะบนล่าง ก็ติดตามบรรยากาศไปพร้อมๆกัน
เพราะว่า
ครับผม
คาสังคมปุบันตุวิลุเตปวติอา มาอุนะโมพุทธายาเวลาติโลโตนายาวิไลจติละไทยติเวลาไทยยาวิไลสุโย พุทธสามานิมามาพุทธัสสะวะอุตตปฏิสามิสันตุภะมหาอิตินะโมพุทธายะปติ สามาภูมาดุภูตานิโสหังภะคะวะโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะมานิมามหาราภาอิติสุขโตอะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ เอาทุกเลขลูกหลาน เลขท้ายและนาทีเลขท้าย ประกาศเป็นทางการของโลก ข้างบน สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด
ลอง
ข้างล่างสามห้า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  ของรัฐบาลไทยของโลกไทยของประเทศไทยของประเทศไทยห้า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 
โอ้ไปไป
หืม
ถ้าบ่ทันรู้
เอาโดยที่ยังอยู่ตัวเก่านะครับ ทำมารอบที่แล้วห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับห้าสองสองห้าห้าสามสามห้าครับ
อืม
มารอบนี้นะครับน้องที่สามห้าเจ็ดนะครับเลขล่างสามห้านะครับน้องที่ เอาปูมาแห้งนะครับพี่น้องที่ ถ้าแอบไก่ยังมือสั่นอยู่ท่านเศร้าอยู่ เอาให้สุขโลกมันกันทุกคนนะครับสำหรับมือนี้ดวงให้พี่น้องให้แล้ว
ครับ
นะครับเนาะ
หน้าพัน
ครับได้ซื้อเอฟซีทั้งเบิดแปดร้อยทุกคนนะครับ ที่มาเปิดดวงมือนี้นะครับแต่
มันไม่ได้แปดร้อย
โตกมัน
มันจะเอาล้านคน
ทุกคนนะครับพี่
อืม
มันรับสิทธิ์
ให้เกิดล้านคนเกิดล้านบาทสองมือด้วย มีมือข้างเดียวบ่
คือที่ของเราคือจะดูเรา
อืม ครับ
ห้าเด้อ พระเจ้าห้าพระองค์
เอาพี่น้องที่
พระองค์
เราหาพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์ ดำดินบินบนได้หมดลงไปอีก
อืม
กราบลงก่อนวางบน
เดี๋ยวพี่น้องเนาะโปรดใช้วิจารณญาณนะห่วงเด้อ
ไปพิจารณาเนี่ยในเรื่องวัตถุนะ
เนาะของเขาให้เป็นเพียงแนวทางเนาะ มาขอโชคขอหมาน
ห้า
ปูว่าจะใส่มุกอะไรล่ะ
ฮะ
ปูว่าจะใส่ที่เราหาหามาถึงเราปู
อืม
เว้ย
ที่หาหา
กูก็ยังบอกถูกของไงวะจะมาบอก
มันจะไม่พอ
อืม
ค่ะ
จะมาบอกจำได้บ่จำได้บ่เอามาฝากเราไปแล้ว
เราบ่ได้
โอ้เอามาฝากเป็นสองวันแหละให้เราเอานอนอยู่นี่แหละอืม
อืม
สองวันแหละ
อ่าอืมเอามาฝากตัวใดล่ะปู่
ฮะ
เอามาฝากตัวใด
โอ้อันนี้มันหลายเด็กบนเนี่ย
เอา
บ่ผู้อันก่อนครับอันอันผู้ให้อยู่ข้างล่างนี่ครับ
อืมเอาเป็นตั้งไหนปู่มาฝากมาตั้งไหนลูกหลานมาตามสัญญาเด้นี่
มาบอกเมื่อกี้เนี่ยมาเขียนมาตัวใหญ่
ครับปู่เขียนเขียนนะปู่
ๆเอาเอามาที่เนี่ยเอามาเนี่ย
เขียนเขียนนะเขียนกันพูด
งามงามเขาไปถึงไหนแล้ว
เศร้า
เขียนมา
จำอยู่ปู่
โอ้
มันเจ๋งมีการนั่งเขียนรอสักครู่นะ
อืมนี่มันคือของปูนี่เนี่ย
ครับแหลมแล้วผมปู่
เออ
นี่เหรอพวก
ครับปู่ครับปู่
เอาเอาเอาปู่เอาคักคักเอาคักคัก
นะคะ
โอ้
นะครับครู
โอ้
เอา
โอ้สองคู่นี่เหรอปู่ที่ว่าสิมาให้อ่ะ
นี่แหละ
ให้แล้ว
ที่ว่ามาฝากไว้มากัน
โอ้ มาฝาก
ปลูกสามรอบด้วยว่ากันนี่
โอ้
ปลูกสามรอบ
โอ้ปู่มาแห้ง
เออ
น้องพี่น้องเอฟซีรอบนี้ก็ขอให้แตกขอให้ปังอีกคือเก่า
บอกว่าจะมา
เออ
ปู่
เฮ้ย
อ๋อปูสี่ครับสี่เนี่ย
โอ้ เอาย้ำอีกเลยพี่น้อง
เมืองล่าง
รู้เรื่อง
ดำดินบินบน
โอ้
ครับปู
ประเทศไทยเนี่ยเนี่ยประเทศไทย
เอ
ครับปู
ผมแม่น
าพี่น้อง
อืม
ครับปู
ว่าไปดูละต่างประเทศวันนี้ดูประเทศไทยวันนี้
เอา
เอา วันที่สิบหกสิงหาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสิบหกสิงหาครับ
เนาะ ใครที่รอคอย
มาแล้วนะครับพี่น้องชื่อ
ปูนัด
อันนี้ของแท้ของจริงมีที่เดียวยาดี
ผม
ของแท้บ่ปู
แท้ แก้
อ่าโอ
แต่ก็
้
พวก
แก้ทุกข์แก้ยากแก้ความลำบากแก้หนี้แก้สิน
ป้าโท
เงินเข้าบ้านเต็มธนาคาร
โอ้
เออของปูนี่ธนาคารเขาบอกว่าจะระเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
ครับสาธุเด้อพี่น้องเอฟ ซี ครับสาธุ
จะระเบิดแล้วนะ
เครื่องเครื่องเครื่องอ่านเลข
เอา เอาเปิดดวงแล้วนะครับเปิดดวงพี่
มันจะระเบิดละ
ป้า
น้องเฮาทุกคนแล้วผู้
โอ
นอนอ้ยู่เดี๋ยวโอ้ยปานขึ้นทะเลไหลดุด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 
ให้โชคให้ลาภพร้อมนะครับเนาะ อันนี้นะครับ ของไทยเด้อพี่น้องที่ของไทย
ป้าโทป้าโท
อ๋อหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่ ข้างล่างแบบ ตัวเดียวกันไม่ได้
ให้เท่านั้นเด้อพี่น้องที่
เอา
โอ้โห
เครื่องบินมันจะไปขึ้นนะข้างบนเดี๋ยวมันก็ต้องไปข้างล่างก่อนขึ้นข้างบนบอก
โอ้
เออจะทำให้คนที่เราแชร์แชร์
เอา
โอ้ป้าโทพี่น้องเอ้ย สามตัวนี้ปลดทุกข์กันบ่ปู
พอใจ สองตัวนี่
โอ้
นี่
สองตัวที่
ปลดทุกข์ ปลดหนี้ปลดสิน
สองตัว
โอ้
ญาติผู้ทุกคนทั่วโลก
เอาฟังเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเด้อฟังเด้อใครที่รอคอยเนาะ
นะพี่น้องเอฟ ซี สาธุเอานะครับนะรับโชครับทรัพย์
สองตัวนี้
ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับเปิดดวงให้พี่น้องเอฟ
ปลด หนี้ปลดสินครับผม
ซี เฮาทุกคนแล้วนะครับเนาะ
อ่าถูกถูก
เอา ขอให้แตกขอให้รวยขอให้ฟังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนสาธุเอาสาธุสาธุสาธุ
ถูกถูกถูก อยู่มันบ่ปู
บอกบอกว่าวันที่สิบสาม
โอ้นั่นแหละปู
เออจึงจะมามาบอกมาลาวไทยแลนด์นู่น
เฮ้อ
มาประเทศไทยไทยลาวนู่น
อืม
ที่
เสียง
โอ้
ให้คำเรา
เออ
เออ
ร้องเพลงมาอีกแล้วเหรอ
สิบสามโอ้ยบักหลงเพลงมา
โอ้
มาก่อนเหรอ
คำลาว
มาก่อนเหรอ
ย
มาก่อนสิบสามไง บอกว่าวันที่สิบสามสิบสาม
โอ้โอ้ย
โอ้โห
อย่ามาอ้อ
กลางกลางคือว่าแล้วบานผู้
อ่า
อืม
ให้คำเล่า
อืม
โอ้
โอ้
อะไรเนี่ย
โอ้โทษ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 
กูไปแจ้งเตือนเขาแจ้งว่า
เออ
สามสี่หนึ่ง
เออ
มันเลยมาออก
ยังล่ะ
สี่สามหนึ่ง
ครับผมปู
โอ้
โอ
ที่สาม้
เอ้ อ
ไปไทยคำแล้ว
เออไทยคำยาว
นี่แหละกลางมาเดี๋ยวนะค่ะ
เดือน
เออ
สี่ศูนย์
เนาะ
บ่มีหรอกโค้งอันตรายพวกนี้
ผมมีโค้งบ่พวก
โอ
มีโค้ง
้
เอาคุณนายเฝ้าไปหาไว้รถบ่พวก
อันตราย อืม
แต่ว่า
อ่า
พุ่งที่ว่าเพิ่นจะมาให้ปู อ่าบ่ต้องกลับตรงๆนั่น
ไม่ต้องกลับพวกนี่แหละ
หือ
ไหนล่ะ
นี่
ที่
เออ
โอ
อันนี้บ่
้ โอ้พี่น้อง
เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่เพิ่นว่าบ่ให้กลับบ่ปู่ เอ้า เห็นเลยพี่น้องคนตาย
เป็นงวดแรกบ่ปู่ที่เพิ่นมา
อืมบอกแน่
โอ้พี่น้อง เป็นงวดแรกเลยพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นว่าว่าวันที่สิบสามสิมาแต่ว่าไปออกต่างประเทศแล้วไว้แค่
วันที่สิบสามเนาะ
อ่าเพิ่นให้เป็นปริศนาพี่น้อง แต่ว่ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกนี้
อ่า
เนาะมาฟังนำกัน ตัวเดียวแคนแคน
เอาที่แกนละปู่สิว่าแล้วบาดนี้
เนาะ ให้เลขสามตัว
อ่า
ได้ทั้งบนทั้งล่าง อยู่ในชุดนี้ชุดเดียว
อ่า
เนาะ
สามตัวเดียวอ่า
อ่าเอาสามตัวต้นไม่สามตัวเดียวต้นพี่น้อง
อืม
เอาจะเขียนให้อีกครั้งนึง
เดี๋ยวจะ ลูกให้นะคะ
เพราะว่าเลขสามตัวเป็นทั้งได้ทั้งบนทั้งล่าง
เดี๋ยวจะมีบัวปู
อืม
เป็น
วงกลม
วงกลมได้เหรอ
กลมสามห้า สามห้า อ่า เนาะพี่น้องเนาะ จะสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง
สำหรับ
เนาะ
อันที่สิบหก ดีบ้างตรวจรอบนะ
แนวทางรัฐบาลไทยพี่น้องเนาะ
ห้องไทย
มาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอาหยิบจับ หา ลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
เนาะ อย่างยิ่งชาวาเขาสิเต็มตึ้งตึ้ง
โอ้ขอพรรษา
อ่าออกพรรษามา เงินก็สิเต็ม
เอ็ม
เอาเงินไปใส่ซะก่อน
อ่า
ตั้งเอาเขาพี่น้อง
โอ้
เขาบ้านได้เกี่ยว
โอ้ไม่ได้เที่ยว
อ่าเอาเงินไปอัดไว้ได้ไหนมันเต็มตึ้งตึ้ง
อย่าไปขายข้าวมันจะหมดก่อนข้าวเกี่ยว
เออเพราะว่าธนาคารก็สิแตกแล้วสำหรับสามตัวนี้
โอ้สามตัวนี้ไป
อ่า <laughs> อ่า
ตู้ธนาคารมันก็จะร้อนบันคนมันไปกดหลาย
อ่า คนไปกดหลายเงินเข้าหลาย
ไม่ต้องกลับที่ปูที่ ตรงอย่างเดียว อ่าพี่น้อง้แขนเป็นแขน
โอ โอ้
สนั่นบ้างเลยครับปู
ก็สัญญาว่าจะมาบอกแค่นี้
โอ
โอ้
้ อ่า
สัญญาว่าจะมาบอกแค่นี้
ครับ
จำได้บ่ว่าบน
โอ
ฮะ
้
บน
บนก็จะให้บนกับล่างพี่น้อง
โอ้
มีแต่เรียกว่าต้องกลับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะให้บนกับล่าง
โอ้เอาปูเอา
ถ้ามันออกในนี่แล้ว
อ้าว
เนอะ
มันมันออกภายในเลขนี่ซื้อยังบ่ได้เงินก็เออถือว่าบุญบ่มีนะ
อ่า
อืม
เอามันก่อนขึ้น
ไว้ตาหน้าอีก
โอ้ที่นี่บ่ล่ะปูกันเนาะปูเอา
โอ้เดี๋ยวเขาสั่งก็บ่แน่
นี่เอาพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวนี้บอกประกันว่าจะมีบ่มีเนอะ
โอ้
เพราะอันนี้เขาไม่สั่งไว้แต่แรก
ครับ
เขามาสั่งไว้แล้วเบิดแผงหรอ
ก็พวกเอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาด้วยครับผม
ให้รวยทั่ว
อ่า
ทั่วกันเลยนะพี่น้องนะแต่ว่าบ่หลายแต่ว่าบ่หลายหาคนผู้ไทย
นี่รวยแบบทั่วฟ้าเลย
เออสามห้าเจ็ด
เนาะ ติด
นะคะ
อืม
ก็
เอา
แนวทางที่วังจอกหลอกนะคะ
จะได้มีเงินนะ
อ่ะ
สามสิบห้า
สามสิบห้ามีเงิน
มีเงิน
เดี๋ยวสาธุสาธุ
วันที่สามสิบห้าพวกมี
อ่า
ก็มีแต่สามสิบห้ามีเงิน
อ่า <laughs> อ่าถ้ามีสามห้ามีเงินทันที
มีเงิน
มาพี่น้อง ไปเอาลอตเตอรี่ไว้ด่วนเด้อพี่น้องเด้อสองตัว
ค่ะ
เนาะไปได้สามตัวก็ตามที่เห็น เนาะมีโอกาสมาทั้งบนทั้งล่างเพราะว่างบหน่อย ห้ามพลาดเด็ดขาด
คนมาคนแปลกไม่ขอพรรษาเด้อละไหม
เข้าพรรษารอมานานแล้วพี่น้อง
รอมานานแล้วบอก
อ่า
อ๋อสนั่นบ้าง
เอาไปแตก
บอกพี่น้อง
บึ้มเลย
เบิ้ง นะเฮง
ครับตามนั้นนะพี่น้องเนาะไปแล้วครับผม
เฮง เฮงเฮงเฮงนะ
เฮงๆปังๆร่ำๆเรื่อยๆครับผม
เออ
ไม่ใช่พระหัวติดเจนเลย
อ่า